สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบอีกแล้วนะครับกับช่วงใหม่นะครับช่วง Book Recommend นะครับแนะนำหนังสือนั่นเองนะครับผมที่ผมอ่านแล้วมันได้สาระครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับมาช่วยในการกระตุ้นอารมณ์ของทุกท่านให้พุ่งสูงปรี๊ดขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือ หนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มสีดำอันนี้นะครับปลุกหัวใจกบฏนี่ นะครับ The Pirate Inside นะครับของอดัมมอร์แกนอีกแล้วนะครับผมครั้งที่แล้วผมแนะนำปลาเล็กกินปลาใหญ่นะครับเล่มนี้ก็เป็นของอดัมมอร์แกนอีกนะครับในเรื่องของปลุกหัวใจกบฏนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ทุกท่านไปเป็นกบฏเย้ยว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 ในการโค่นล้มอะไรนะครับแต่ว่าเป็น หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะช่วยให้กับทุกท่านเนี่ยได้หลุดออกจากกรอบความคิดเดิมๆครับผมแล้วก็ทำใน ความคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับเขาไม่อยากให้ธุรกิจเนี่ย ตามกันนะครับโดยอดัมมอร์แกนเขียนเล่มนี้ได้สนุกแล้วก็แน่นอน นะครับสไตล์ของอดัมมอร์แกนก็คือการยกตัวอย่างธุรกิจจริงๆขึ้นมานะครับให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพจริงๆนะครับเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับมีการอุปมาอุปไมยเปรียบเปรยนะครับว่าธุรกิจแบบดั้งเดิมเนี่ยเป็นเหมือนพวกกองทัพเรือนะครับเนิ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 บทำอะไรแบบ ต้องตามกฎทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสนุกกว่าครับผมถ้าออกมาเป็นโจรสลัดนะครับหรือว่าเป็นกบฏในความคิดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ความคิดไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าอยากที่จะสร้างแบรนด์ให้มันโดนใจนะครับหนังสือเล่มนี้ครับผม ช่วยได้นี่นะครับสุดยอดมากเลยครับผมอ่านแล้วสนุกเหมือนกันนะครับมีอยู่ไม่กี่หน้าครับผม300กว่าหน้านะครับอ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วครับผมนี่นะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ลองไปดูนะครับปลุกหัวใจกบฏของอดัมมอร์แกนนะครับคุณดนัยจันเจ้าฉายเรียบเรียงนะครับของสำนักพิมพ์ DMG ครับผมเล่มนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่านสนุกครับผมอ่านมาแล้ว วันนี้ หมดเวลาแล้วแล้วก็คลิปหน้าจะมีหนังสือเล่มไหนมาแนะนำทุกท่านอีกนะครับก็ลองติดตามชมดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ้าไปแล้ว สวัสดีครับ